มีตังมีตังมายืนตรงนี้ดิมีตังกับพ่อพี่มาเร็วเร็ว
เอาหันหน้าไป
หันหน้ามาหันหน้ามา ไม่ต้องยืนตรงขนาดนี้ก็ได้แอคหน่อยก็ได้ ยืนดีๆ ไปใกล้ๆพ่อเอก
ลูก ตัวเอาสินะ เอามองเลย มาไหนไปอยู่ด้วย
เร็วเร็ว
ใส่ห้องเลย
โอ้หน้าแต่ละคนสองคนนี้ จะยิ้มก็มี คนนึงก็หน้านักเลงเหลือเกินอีกคนนึงก็
มาแล้ว
ใครวะนี่
พระเอกบุกแล้ว คุณดีใจอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเนี่ย
นะ เนี่ย
ดูว่า
คือนี่ต้องเชียง ตรงนี้ชอบตรงนี้ ไอ้นี่
ไปต้องบ่ายพักผ่อน
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ดาดาสวัสดีจ้ามาแล้วหัวใจกอดกอดมาแล้วเนี่ย พี่ดาดาเห็นไหมเมื่อกี้ <laughs> ครอบครัวแม่ทอง พ่อเอก ย้อยเย้ยเลยเมื่อกี้โอ้โหซุ้มหน่อยสุดระเบิดนี่ป้า ถ่ายรูปมีตังกับพอใจมัน ใหญ่ไป มองไม่เห็น
จ๋า
พระเอกเต็มๆเลย
คนพระเอกคนตา
เรียกไหนเนาะ
เอกขอหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หางพระเอก หางพระเอก
ถอยถอย ถอยมาเร็ว ถอยถอย
เฮ็ดตาโตตา
ถอยเร็วถอยเร็ว
เหลือกใส่แหละ
ถอยมา
ทำตาโตใส่แหละ
ถอยถอย
ขนตา
เอก
เจมขนตาพระเอกมาดิ <laughs> เอาขนตาพระเอก
เดี๋ยวนะขา
พระเอกบอกแม้จะเล่นขนตาเลยเหรอวะ
โอ้ย
เอวว่า
ยังห่วงกินห่วงกินอยู่
มาพอ เอา
พ่อมาหาหนู
อ้อมไปทางนี้สิอ้อมขานี่ไปสิ ใกล้ไป ไกล อีกนี่ที่ตกใจอยู่ จะอพยพแล้วหนู ฮะ หนูจะอพยพหนีพี่นี่แหละไม่ได้หนีนกหรอก ยังแหมจะไปให้นอนเถียงนาเถียงนาก็นาเขาเดี๋ยวพวกก็ปืนไล่ยิงทำไงทำนี้ลูก
นอนตัวเขาเนาะ
บอกไปทั่วเลย
มาลงแล้วจับเลย ไม่เป็นนายต้าเลย
เถียงนาตาเลย แมวไรล่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะขอบคุณจ้าหัวใจกอดใจมานะคะ ขอบคุณนะคะ
แม่มึงเอาทรายของมึงมีไปจับ มีตังค์มึงไปจับได้คุณมาถึงหาเก็บปากสวย
เออแล้วก็ไปใส่ปากแล้วก็ เป็นไอ้นี่อีก
เออฝั่งเนี้ย